สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ
วันนี้ก็กลับมาพบกับผมและก็น้องเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีกุ้งแช่นํ้าปลานะครับผมมาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกันนะครับมีผักและเครื่องเคียงนะครับผมมาเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็น
ของขม
มะระนะครับผมแล้วก็มี
มาละ
กระเทียมนะครับผมแล้วก็พริกนะครับผมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมพร้อมนะครับแล้วก็ผักไมมินนะครับผม
กระเทียม แล้วก็พริก ผักสลัด ไม่มี
จะพูดสาระแหน่ก็ไม่เหมาะมั้งสาระแหน่เรื่องคนอื่น
ไม่เกี่ยวอะเนี่ยไม่มิน
<laughs> นั่นแหละเพราะสุดละมาคุณผู้ชม กุ้งสดๆนะครับผม
โอ้
ลองสิไม่ได้กินนานมากครับผมไม่เป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ยไม่ได้กินอ่ะ น้ำพริกแดงด้วยคุณผู้ชมผมปั่นเองนะเมื่อกี้
โห
โหจุ่มให้มันสะดุ้งสะดุ้งหน่อย นี่
โห
อะไรนึงนะ
ได้กินไม่ถูกพี่เกม
ฮะ
การจะกินกุ้งให้มันแบบว่าเราต้องเอาพริกมันขึ้นมาด้วยเห็นไหม นี่อย่างนี้อย่างนี้
นนท์เดี๋ยวไปเอามาเผ็ดนะ
เอาคืนได้
บอกเลย <laughs>
<laughs> จิ้มไม่เฉยอย่างนั้นอ่ะ
คุณผู้ชมนี่มาล่าเราคำใหญ่ๆเลย
โอ้โหน้ำจิ้มพี่เต็ม สุดเลย
นะ
อร่อยมาก โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด
บอกเลยว่าน้ำจิ้มวันนี้ผมจัดสุดเลยคุณผู้ชมเอาไปเผ็ด
เด็ดเลยอ่ะ
มีนี่ หอมเจียว มันจะเพิ่มความหอมได้คุณผู้ชมเหมือนเรากินหอยนางรมอ่ะ นี่ลอง
มันจะเข้าเหรอ
เข้าพี่ลองชิมแล้วมันหอม เนี่ย หอมดิ
ใส่ตรงกลางใส่ตรงกลาง
นั่นแหละใช่ไหม มาเด้อคุณผู้ชม <laughs> อย่างลำไปได้หอมก็
ได้
สุดยอดเลย ได้สูตรใหม่อะ ที่อย่างนี้เลย
มันคิดอะไรก็อร่อยไปหมดเลยไง <laughs> มันหวานไง
ใช่ครับ
มันเลยเข้ากับกุ้ง สุดจริงแบบว่าอากาศอย่างนี้คือ เข้ากันเข้ากัน แหมคุณผู้ชม กระเทียม
กัดเลยคุณผู้ชม วันนี้ให้นอนกินทั้งหมดเนี่ย ที่หั่นมา
อร่อยอร่อย
เราไม่ได้กินกุ้งแบบนี้นานนานเนาะ
นานมาก
นานมากคุณผู้ชมซาชิมิ
เราจะกินส่วนมากเรากินดอง
กุ้งแช่ปลา ดองโชยุเนาะ
ใช่
กินดองโชยุก็ดองดองดองเรื่อยๆเลยติดนะครับผม
น่าอร่อย
ซีฟู้ดก็ไม่ได้กิน
เด็ดมาก เหมือนกุ้งลายเสือเลยเมีย
ตัวใหญ่
เผ็ดจนทำผมสะอึกอะกุ้งอะเอ้ยน้ำพริกอะ <laughs> น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ลิ้นพันไปหมดแล้ว
<coughs> หอมเจียวเด็ดจริงคุณผู้ชม ขอเลยดิ
หวาน
อากาศก็ร้อนมากๆเลยเมื่อวานก็ร้อนสุดวันนี้ก็ร้อนสุดๆเลยคุณผู้ชมตั้งแต่หลังสงกรานต์ไม่ร้อนสุดๆเลย
ขึ้น40 องศา
ใช่นะทำไมมันร้อนจัง เมื่อเช้ากะว่าฝนจะตกนะ
มันไม่ตกให้หรอก
น้ำจิ้มเด็ดมากเลย
<coughs> หวานเจี๊ยบ แง่นเหมือนข้าวโพดเลย
สุด
เล็มเป็นข้าวโพดเลยผู้ชม แต่ให้สุดต้องมาละกินนก
ๆ นะ
ใช่
มันขมเกินมั้ง
ผมชอบอะ
เนาะ
มะระขี้นกมันกรอบกว่าไอ้ตัวนี้
แต่ผมว่ามันขมเกิน พี่ว่า ขมเกินมันก็จะดับไอ้รสชาตินะ มันก็มีแต่ความขมนะ
มันแล้วแต่คนชอบอะผมว่า
แต่มันชอบอย่าง
โอ้ยน้ำจิ้ม <laughs> นี่น้ำจิ้มปั่นจิ้มไปแล้วติดขึ้นมาเลย กินอย่างนี้เนาะพี่เอ็ม
กระเทียม วันนี้มีทั้งหอมมีทั้งกระเทียมเลยคุณผู้ชมเด็ดมากเลย
หยุดกินไม่ได้ หยุดกินปุ๊บเผ็ด
นะ ใช่ ของอร่อยของเผ็ดต้องห้ามหยุดกิน
ใช่
สองตัวก็ไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมตัวใหญ่เกิน
มันตัวใหญ่
สองตัวนี้
ตัวเดียวก็เต็มปากแล้วเนาะ
นี่ สู้ครับผม
เด็ดจริง
โอ้เผ็ด
ทั้งเผ็ดทั้งเด็ดทั้งแซ่บ โอ้ย โอ้ยเหงื่อ พี่เกมจะเป็นคนที่แบบว่าเผ็ดแล้วเหงื่อออกเยอะ
เอาเยอะผมอะ
<laughs> เต็มหน้าเลย
มันร้อนเนี่ยข้างในสู่ข้างนอกคุณผู้ชมผมอะ
ผมจะไม่ค่อยออกเหงื่อ แต่จะออกทางสีหน้าแล้วก็ น้ำตา โห สุดยอด
พยายามทำให้อร่อยหอม
มันหวานนะ
หวานหอมคุณผู้ชม
สุดจริง ไม่เผ็ดมันก็ไม่เด็ดเนาะ
มันเผ็ดทั้งกระเทียม
ใช่
เผ็ดทั้งนี่คุณผู้ชม
ใช่
อันนี้เผ็ดซ่าเลยเนี่ย
มันชูกันอะ
อันนี้เผ็ดอันนี้เผ็ดอันนี้เผ็ดแบบอะไรนะ
จี๊ดจ๊าดอะเผ็ดแบบแสบอะ
เดี๋ยวที่จ้าเหรอ
อันนี้เผ็ดแบบซ่าจี๊ดอะ
นะ สองอย่าง กินแล้วกินให้สุด เมื่อไหร่ก็อยากกินอยากกิน
ได้สมใจแล้วนะ นั่นแหละ
คุณผู้ชม แต่กุ้งแบบกุ้งสดวันนี้กุ้งสดด้วย
หวานเจี๊ยบเลย
แม่หวานเด้งมาก
โอ้ย ดูดิ
นั่งบติดเลย
จริง เนื้อกุ้งอร่อยอ่ะ
เอาเทียมให้หมดจะได้ โอ้โห ที่แรกกับว่ากระเทียมน้อยเดียว
เผ็ดขึ้นเรื่อยๆ ผักช่วยได้
กระเทียมเยอะก็ เผ็ดลิ้น
โอ้ยยิ่งกว่าเดิมอีกโอ้โหกระเทียม สุดจริง
ลาทุกคนไปก่อนดีกว่าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมกับน้องก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนผมไม่ไหวครับผมตาลายนะครับผมสวัสดีครับ
นะครับ โอ้น้ำจิ้ม